เมื่อกี้เราไปถ่ายด้านบนมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปที่ถ้ำนางลี้นะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าแบบสวยงาม อร่ามตาเลยนะครับ ที่ผมดูในรีวิวมานะ เดี๋ยวเราไปดูกันของจริงวันนี้เลยนะ ว่ามันจะสวยจริงหรือเปล่า ถ้ำนางลี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยทุกคน สวยใช่ย่อยนะเนี่ย คือจะบอกว่ามันสวย สวยมากครับ และที่สำคัญไม่มีคนมาแย่งถ่ายด้วย ก็ไปถ่ายแต่ข้างบนกันหมด ก็ไม่รู้ว่าข้างล่างมีของดีอยู่ นี่นะครับผม วิวสวยๆนะครับ ถ้ำนางลี้ อุทยานแห่งชาติผาแต้ม อุบลราชธานี ตรงนี้ก็จะอยู่ด้านล่างของไอ้ป้ายผาแต้มเมื่อสักครู่นี้นะครับ เดินลงมาเล็กน้อยก็ถึงแล้วครับ นี่นะครับ เราก็อยู่กันที่ผานางลี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ วิวทางด้านหลังของเรา ด้านหลังก็จะเป็นแม่น้ำโขงนะครับ ไหลไปที่อำเภอโขงเจียมทางด้านนี้นะครับ เดี๋ยวคืนนี้เราก็ไปนอนกันที่ อะไรนะเฮือนงอยโขงเราจองไว้ละ ก็เดี๋ยวมีรีวิวด้วยว่าตอนเย็นเราจะไปกินอะไรที่ไหนแบบไหนนะครับ ที่พักบอกว่าว้าวมากเลยนะครับ หนึ่งพันบาท เดี๋ยวไปดูกันวันนี้